อืม
สามตัวร้อย
โอ้มีเครื่องขอดเกล็ดพร้อมเนาะ
แม่น
กลุ่มปลาส้มบ้านกะเลา
เครื่อง ขอดติดได้เครื่องนั่นอยากนอนหลับด้วยนะ
มื้อนี้มาเฮ็ดงานจากคนที่สี่
โอ้ยหลาย
กับปลาร้อยโลเขาแค่สี่ขันมีสวายมีหยังก็หา
เออมื้อนี้ปลาร้อยโลรับคนงานแค่สี่คนแล้ววะ
ขันปลาจีนปลาสวายมากอ่ะ
ขอดเกล็ดผู้หนึ่งบ้างสองคนล่างผู้หนึ่ง กลุ่มปลาส้มบ้านกะเลา โอ้ยปลาตะเพียนมีแต่ตัวงามๆเนาะเผาเฮ็ดเด้อนี่มันเริ่มลอยน้ำแล้วปลา กลุ่มปลาส้มพี่น้อง เฮ็ดปลาส้มกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยพี่น้องนี่
เอาอาทิตย์
ผู้ขอดเกล็ดก็ขอด
อาทิตย์ละเกือบ อาทิตย์เกือบห้าร้อยหกร้อยโลเจ้าเลี้ยงให้ข่อยเลยสบายก็กิน
เอ่อโอ้ยปลาสวายปลาจีนก็ต้องการแม่นบ่
เจ้าส่งแค่รถสามสิบเจ็ดบาทเออ
ปลาสวายปลาจีนก็ต้องการเนาะ
เออเจ้าส่งเจ้าสะเลิกบัดนี้เจ้าเลี้ยงส่งข่อย
โอ้พี่น้อง รอบนี้ปลาตะเพียนพี่น้อง รอบหน้าสิเป็นปลาจีนปลาสวายพี่น้อง เฮ็ดปลาสมได้คือกันปลาตะเพียนปลาจีนปลาสวาย อ่ะซอยกันเร่งมือ มื้อโดนละฝนสิตกนี่พอได้เย็นๆก็ดีจักหน่อยเนาะ
โดนเติบอยู่เดะ
โอ้มันมีเครื่องขอดเกล็ดเนาะ
แม่น
โอ้ก็ง่ายกว่ามีดตัวเราเนาะ
แม่น
ขอดเกล็ดก็ง่ายกว่ามีดอยู่คันแบบนี้
เออ
เออมีเครื่องขอดเกล็ดปลาตัวตัวนี้ โอ้นางเหยียดขาเฮ็ดอย่างม่วนๆเลยวะ
ปลาจีน
<laughs> แม่นางเหยียดขาเฮ็ดอย่างม่วนๆเลย
ขัดสมาธิก็เมื่อยล่ะเฮ็ดเฮ็ดซ่า
เออเอาเฮ็ดทุกท่า เอาทุกท่า
เท่านั้นเราไปตลาด
อ่ะอยากได้ปลาส้มก็สั่งมาเด้อปลาส้มปลาตะเพียน
กัน
ไข่ปลาตะเพียนแหละพี่น้องนี่เต็มเลยไข่ปลาตะเพียน สั่งปลามาผัดมีไข่พร้อม
อันนี้คือใครเนี่ย
ก็ต้องแยกไข่ออกขายต่างหากเนาะราคาถูกๆ